วางเตียงผิดชีวิตเปลี่ยน ฮวงจุ้ยที่ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆ สำหรับวันนี้เรามีเคล็ดลับการจัดห้องให้รวย สุขภาพดี หลับสบาย มาฝากกันด้วยค่ะ เพื่อนๆเคยคิดหรือไม่ว่า แค่การปรับเตียงนอนจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนได้ ลองมาฟังกันค่ะ เริ่มจากถ้าหันปลายเตียงออกหน้าบ้าน จะมีอะไรเกิดขึ้น และถ้าหันหัวเตียงไปทางหน้าบ้านล่ะ ชีวิตเราจะดีขึ้นอย่างไร และที่สำคัญหากบ้านไหนมีเด็ก ควรให้เด็กนอนตำแหน่งไหนดี ถึงจะเชื่อฟังพ่อแม่ และเด็กจะอารมณ์ดีมาหาคำตอบกันเลยค่ะ ทิศหน้าบ้าน การนอนหันหัวไปทางทิศหน้าบ้าน เป็นฮวงจุ้ยการนอนที่ผิด ส่งผลให้ผู้นอนเป็นคนอารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย ไร้เหตุผล ในการคิดวิเคราะห์ แยกแยะ นำมาซึ่งการมีปากเสียงกับผู้อื่น ทิศหลังบ้าน การนอนหันหัวไปทางทิศหลังบ้าน เป็นฮวงจุ้ยการนอนที่ผิดอีกเช่นกัน เพราะการหันหัวนอนไปทางทิศหลังบ้าน เท้าชี้ไปทางหน้าบ้าน เป็นทิศการนอนของคนตาย ทำให้ผู้ที่นอนทางทิศนี้ มีอาการอ่อนเพลีย ร่างกายอ่อนแรง เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ่อยๆ ส่งผลเสียต่อสุขภาพเต็มๆ ทิศเสือ การหันหัวนอนไปทางทิศเสือ วิธีการดูทิศ คือให้เราไปยืนในบ้าน หันหน้าออกไปทางหน้าบ้าน ขวามือของเราคือทิศเสือ ซึ่งทิศเสือเป็นฮวงจุ้ยทิศนอนสำหรับผู้หญิงที่เป็นผู้นำ เป็นผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงาน หญิงสาวที่หันหัวนอนมาทางทิศเสือ แบบนี้จะเป็นหญิงแกร่ง หญิงเก่ง เป็นผู้นำ แต่อาจแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย และความโดดเดี่ยว ทั้งนี้จะต้องพิจารณาฮวงจุ้ย จุดอื่นควบคู่กันไปด้วย ทิศมังกร วิธีการดูทิศจะไม่ต่างอะไรกันกับทิศเสือ คือเมื่อยืนในบ้าน หันหน้าออกไปทางหน้าบ้าน ซ้ายมือของเราคือทิศมังกร ทิศนี้เป็นทิศสำหรับมังกร หรือผู้ชายจะดีมากโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้นำ ผู้ที่ต้องทำหน้าที่บริหารต่างๆ รวมไปถึงสามีภรรยาที่แต่งงานแล้ว หรืออยู่กินกันมาก็ต้องหันไปทางทิศนี้เช่นกัน สำหรับบ้านไหนที่อยากให้ลูกหลานเป็นเด็กดี มีเหตุผลและเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องห้ามไม่ให้ห้องนอนของเด็กๆอยู่ในตำแหน่งโซนด้านหลัง หรือตำแหน่ง ต่ำกว่าห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ควรจะอยู่ด้านหลังสุดของบ้าน เพื่อเสริมบารมีคุมทุกคนในบ้านได้ ส่วนห้องนอนของลูกควรจะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน การจัดบ้านแบบนี้จะทำให้ลูกๆเชื่อฟังพ่อแม่และเด็กๆก็จะอารมณ์ดีและมีความสุขได้ง่ายด้วยค่ะ มาถึงตอนนี้ เช็คบ้านของคุณให้ดีว่า นอนผิดที่ผิดทางอยู่หรือเปล่า ถ้าผิดต้องรีบแก้ไขนะคะ เพราะจริงๆฮวงจุ้ยการนอนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียว การจัดห้องนอนที่ดีตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้ได้รับพลังงานที่ดี สุขภาพแข็งแรง รู้สึกปลอดภัย เคล็ดลับดีๆในการจัดห้องนอน ที่จะทำให้คุณหลับสบาย เสริมสิริมงคลให้ร่ำรวยมาฝากกันด้วยค่ะ สิ่งแรก เตียงไม่ควรตรงกับประตูทางเข้า ประตูทางเข้าห้องนอน เปรียบเสมือน ประตูทางเข้าโชคลาภ ดังนั้นจึงไม่ควรหันหัวเตียง หรือปลายเตียงไปทางประตูห้องนอน เพราะจะทำให้ขัดโชคลาภที่จะเข้ามา หากย้ายไม่ได้ ควรหาฉาก หรือสิ่งของมากั้นไว้ หรือจะนำลูกแก้วฮวงจุ้ย ห้อยไว้บนหัวนอนก็ได้ เตียงไม่ควรอยู่ติดกับห้องน้ำ หากเตียงนอนอยู่ใกล้กับห้องน้ำจะทำให้สุขภาพไม่ดี เนื่องจากห้องน้ำเป็นที่ขับถ่ายของเสีย จึงเป็นแหล่งพลังงานลบ อีกทั้งห้องน้ำยังมีความชื้นจึงส่งผลเสีย ต่อสุขภาพได้ ทางที่ดีควรตั้งเตียงให้อยู่ห่างจากห้องน้ำ หากเลี่ยงไม่ได้ก็ควรหันปลายเตียงเข้าหาห้องน้ำแทน เตียงไม่ควรอยู่ใต้แนวคาน คานเปรียบเสมือนพลังงานที่จะกดทับเราตลอดเวลา ดังนั้นหากเราตั้งเตียงไว้ใต้คาน จะทำให้สุขภาพไม่ดี เพราะจะได้รับพลังงานที่ไม่ดี จากเหลี่ยมของคานอยู่เสมอ หากเลี่ยงไม่ได้ก็ควรทำฝ้าเพดานปิดกั้นแทน เพื่อลบเหลี่ยมของคานออกไปนั่นเอง ไม่ควรหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก ตามความเชื่อทิศตะวันตกเป็นทิศของคนตาย เป็นทิศแห่งความโชคร้าย จึงไม่ควรหันหัวนอนไปทางทิศนั้น ส่วนทิศอื่นๆสามารถหันได้ แต่ถ้าทางทิศตะวันออกจะช่วยทำให้ประสบความสำเร็จ ส่วนทิศเหนือจะทำให้การงานเจริญก้าวหน้า และทิศใต้จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของชื่อเสียงและเกียรติยศ หัวเตียงควรชิดกับกำแพง หัวเตียงที่ชิดกับกำแพง หรือวัสดุที่มีลักษณะปิดทึบ จะช่วยส่งเสริมความมั่นคง แข็งแรงให้แก่เจ้าของบ้าน ทั้งยังกำแพงยังช่วย กักเก็บพลังงานดี ผู้ที่นอนโดยมีหัวเตียงติดกำแพง จึงได้รับพลังงานที่ดีอยู่เสมอ แถมยังช่วยลดการสะสมของฝุ่นและเชื้อโรคได้อีกด้วย ที่นอนควรสูงกว่าพื้นห้อง ที่นอนที่สูงกว่าพื้นห้อง จะช่วยให้พลังงานที่ดีไหลเวียนผ่านเตียงนอน และยังช่วยให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ทำให้ผู้นอนหายใจคล่อง การนอนกับพื้นจะทำให้ได้รับออกซิเจนน้อยลง จึงหายใจไม่สะดวก เวลาตื่นนอนขึ้นมาจะรู้สึกไม่ค่อยสดชื่น ไม่ควรเก็บของไว้ใต้เตียง การเก็บของไว้ใต้เตียง จะไปขัดขวางพลังงานที่ดี ไม่ให้หมุนเวียนผ่านไปได้ แถมยังเป็นแหล่งสะสมของฝุ่นและเชื้อโรคอีกด้วย ทำให้สุขภาพไม่ดี หากเลี่ยงไม่ได้ควรเลือกเก็บของไว้ใต้เตียงนอน ที่มีลิ้นชักปิดมิดชิด ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้เช่นกัน ไม่ควรวางกระจกไว้ปลายเตียง กระจกคือตัวสะท้อนพลังงานไม่ดีให้ออกไป แต่หากเราตั้งกระจกไว้ปลายเตียง จะทำให้พลังงานไม่ดีไหลเข้าสู่ตัวเราแทน ทำให้มักฝันร้าย อีกทั้งเมื่อแสงจากหน้าต่างส่องสะท้อนเข้ามาแยงตาเรา ทำให้รบกวนการนอนอีกด้วย และถ้าตื่นขึ้นมามองไปที่กระจก ในกระจกไม่ใช่หน้าเรา จะสยองขนาดไหนคิดดู เมื่อทราบถึงวิธีการจัดห้องนอนแบบต่างๆแล้ว อย่าลืมสำรวจห้องนอนของเรานะคะว่าเป็นอย่างไร หันหัวนอนไว้ผิดที่ผิดทางหรือเปล่า จะขยับแก้ไขอย่างไร ให้เป็นไปตามหลักฮวงจุ้ยได้บ้าง เพื่อให้พลังงานและความโชคดีไหลเวียนเข้ามาสู่ตัวผู้อยู่อาศัยนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้ เอฟ ซี และผู้ฟังทุกท่าน สุขภาพดีแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขกายสุขใจปลอดภัยและมีความสุข